นี่คือโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น 120 วัตต์โมดิโซล่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ปรับแสงไฟได้ 3 สี มีแสงขาว แสง warm และแสงผสม วัสดุตัวโคมไฟเป็น ABS PC แข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบ แบตเตอรี่อยู่ข้างในตัวโคมไฟเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 8,000 มิลลิแอมป์อายุการใช้งานประมาณ 3 ปีถึง 4 ปี แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์กำลัง 6 โวลต์ 8 วัตต์สายไฟยาว 5 เมตร กรอบแผงโซลาร์เซลล์เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบไม่ขึ้นสนิมนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานแบตเตอรี่ประมาณ 4-6 ชั่วโมง มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งใช้งานมีรีโมท มีถ่านรีโมทสำหรับวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ปุ่ม on off เปิดปิดการทำงาน สามเหลี่ยมบนล่างเพิ่มลดความสว่าง 6K ปรับแสงขาว 4K แสงผสม 3K แสง warm 3 ปุ่มด้านล่างตั้งเวลาการทำงาน 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง หรือว่า 6 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์กับตัวโคมไฟเข้าด้วยกันเขาก็จะเป็นโหมดเปิดปิดอัตโนมัติ ในตอนกลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหรือว่าโดนแสงแดดหลอดไฟจะดับ กลางคืนไฟติดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราปรับไว้นะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าเหลืองด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ